สวัสดีครับ กลับมาคุยกันเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันได้เรื่องกัญชาในไทย ที่แบบสถานการณ์มันพลิกผันเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เร็วมากๆเลย จากช่วงที่เหมือนจะปลดล็อกกันเต็มที่ตอนนี้เหมือนจะหมุนกลับไปควบคุมเข้มงวดอีกแล้ว
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทวิเคราะห์ ข่าวล่าสุดที่พูดถึงทั้งเรื่องกฎหมาย นโยบายรัฐบาล ผลกระทบต่อคนทำธุรกิจ แล้วก็ การใช้ทางการแพทย์จริง
ค่ะ ก็หลากหลายมุมมองเลย
ๆ ใช่ครับ เป้าหมายก็คือ อยากจะช่วยย่อยให้เห็นภาพชัดๆ ว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กฎเกณฑ์สำคัญสำคัญคืออะไร แล้วทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไง โดยเฉพาะไอ้ความเร็วในการเปลี่ยนนโยบายเนี่ย จากที่แบบ โอ้โห เปิดสุดๆ ตอนนี้จะกลับมาเหลือแค่ทางการแพทย์แล้วเหรอ น่าสนใจมากครับ เอาละมาแกะดูเรื่องนี้กันหน่อย คือถ้าย้อนไปนิดนึง หลังกลางปี 65 ใช่ไหมครับ ที่ปลดล็อก กัญชาก็หลุดจากบัญชียาเสพติดไปเลย ยกเว้นสารสกัด THC ที่เข้มข้นเกิน 0.2%อันนั้นยังผิดกฎหมายอยู่
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็คือปลูกในบ้านได้แค่จดแจ้ง
ครับ แต่ก็มีข้อห้ามอยู่ อย่างห้ามขายเพื่อสันทนาการ หรือห้ามสูบในที่สาธารณะอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยเนี่ย คือท่าทีของท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขคนปัจจุบันนะคะ คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ ท่านว่ายังไงบ้างครับ
ท่านก็ประกาศค่อนข้างชัดนะคะว่าจะดึงกัญชาเนี่ยกลับมาเป็นยาเสพติดประเภท 5
โห กลับไปเป็นยาเสพติดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จำกัดการใช้ คือให้ใช้เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับทางนายกคุณแพทองธารด้วย แล้วก็ เพิ่งมีประกาศกระทรวงออกมาล่าสุดเลยค่ะ เมื่อ 23 มิถุนายน 68 นี่เอง
อ๋อ ประกาศล่าสุดนี้เองที่มาคุมเรื่องช่อดอก
ใช่ค่ะ มากำกับดูแลเรื่องช่อดอกโดยเฉพาะเลย คือแบบเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ ค่ะ บางแหล่งข้อมูลก็ชี้ว่าอาจจะเพราะต้องการควบคุมให้เร็วก่อนที่พรบตัวเต็มจะออกมานะคะ
อ๋อ ใช้ประกาศคุมไปก่อนรพรบอาจจะยังไม่ทันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็เหมือนมีผลสำรวจออกมาพอดีด้วยใช่ไหมครับ เรื่องความเห็นประชาชน ค่ะ
มีออกมาว่าส่วนใหญ่ประมาณ 59%ก็เห็นด้วยกับการควบคุมช่อดอกนะคะ
อืม
มีประมาณ 41%ที่ยังอยากให้เสรีอยู่
อืม ตัวเลขนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันก็เปลี่ยนไปจากช่วงแรก ๆ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอทิศทางมันเปลี่ยนแบบนี้ คนที่ต้องปรับตัวหนัก ๆ เลยก็น่าจะเป็นผู้ประกอบการเนอะ
ครับ แน่นอนเลยค่ะ จากที่เคยอาจจะมองตลาดกว้างๆ ตอนนี้ก็คงต้องหันไปโฟกัสที่ตลาดการแพทย์หรือพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพมากขึ้น
พวก CBD อะไรแบบนี้นะครับ ที่ไม่เมา
ใช่ค่ะ พัฒนาสินค้ากลุ่ม CBD หรือไม่ก็ต้องไปจับมือกับโรงพยาบาล คลินิก หรือลงทุนวิจัยจริงจังไปเลย ตอนนี้ที่สำคัญสุดๆ ของผู้ประกอบการคือ ต้องตามกฎหมายให้ทันเลยค่ะ
ต้องตามติดเลย
ใช่ค่ะ ตามประกาศต่างๆ ตรวจสอบใบอนุญาตจากอย.ให้ครบถ้วน แล้วก็เรื่องคุณภาพอันนี้สำคัญมาก
อืม
คือปริมาณ THC ต้องไม่เกิน 0.2%ตามที่กฎหมายกำหนดเป๊ะ
ครับ แล้วถ้ามองในมุมการใช้ทางการแพทย์จริงๆล่ะครับ มันจะเข้มงวดขึ้นยังไงบ้าง
ๆ แนวโน้มคือเข้มขึ้นแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะตัวช่อดอกเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะต้องใช้ใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้น
ต้องมีใบสั่งยาเลย
ใช่ค่ะ แล้วแพทย์ที่สั่งจ่ายก็ต้องผ่านการอบรมมาโดยเฉพาะด้วยนะคะ ไม่ใช่แพทย์ทั่วไปจะสั่งได้เลย
อ๋อ ต้องมีคุณสมบัติเฉพาะ
ค่ะ แล้วก็ต้องมีข้อบ่งชี้ชัดเจนด้วยว่าใช้รักษาอะไร เช่น ลดคลื่นไส้จากคีโม แก้ปวดเส้นประสาท หรือว่าลมชักในเด็กบางชนิด แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ อย่างในคนที่อายุต่ำกว่า 25 หรือว่าผู้หญิงท้อง ผู้หญิงให้นมบุตร อันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
อืม การกำหนดเกณฑ์เข้มแบบนี้มันจะมีผลต่อการเข้าถึงยาของผู้ป่วยจริงๆไหมครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ไกล
อันนี้น่าคิดมากเลยค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย การเข้าถึงยาของผู้ป่วยจะเป็นยังไง จะยากขึ้นไหม
ๆ ครับผม แล้วเรื่องบทลงโทษล่ะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม เท่าที่ดูก็ยังมีโทษเดิมๆอยู่ใช่ไหมครับ อย่างปลูกโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่จำคุกสูงสุด 3 ปี ปรับ 300,000
ค่ะ อันนั้นโทษเดิม
ขายเพื่อสันทนาการก็จำคุก 1 ปีปรับ 100,000
ค่ะ
แต่ผมเห็นบางสื่ออย่าง Workpoint บอกว่า ถ้ากลับไปเป็นยาเสพติดเต็มตัว โทษใช้สันทนาการอาจจะเปลี่ยนเป็นจำคุก 1 ปี ปรับ 20,000 แทน อันนี้จริงไหมครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมาค่ะ ต้องรอความชัดเจนทางกฎหมายอีกทีว่า ถ้ากลับไปเป็นยาเสพติดประเภท 5 แล้ว โทษฐานเสพเพื่อสันทนาการจะเป็นยังไงแน่
ครับ แล้วก็ยังมีพวกสูบในที่สาธารณะ อันนี้ก็ผิดกฎหมายสาธารณสุขอยู่แล้ว โทษจำคุก 3 เดือน ปรับ 25,000
ใช่ค่ะ ขายให้เด็ก เมาแล้วขับ หรือครอบครองสารสกัด THC เกิน 0.2%พวกนี้ก็คือผิดกฎหมายชัดเจนโทษหนักอยู่แล้ว
แต่ที่น่าจับตามากๆ คือ เหมือนจะมีสัญญาณว่าโทษอาจจะหนักขึ้นไปอีกเหรอครับ โดยเฉพาะถ้าใช้ผิดวัตถุประสงค์
มีข้อมูลจากทางท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยค่ะ ที่ให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกับเปรยๆว่าอาจจะมีโทษที่รุนแรงขึ้น ถ้าพบว่ามีการนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ อาจจะถึงขั้นจำคุกมากกว่า 2 ปี ปรับมากกว่า 200,000 บาท
โอ้โห อันนี้ถือว่าแรงมากนะครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ ถือว่าชัดเจนมาก ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดตอนนี้เนาะ ก็คือเห็นทิศทางแล้วว่ากำลังจะกลับไปสู่การควบคุมที่เข้มงวดมากๆ จำกัดวงใช้เฉพาะทางการแพทย์เป็นหลักเลย
การใช้เพื่อสันทนาการนี่คือ จบข่าวว่างั้นเถอะ
มีแนวโน้มสูงมากค่ะว่าจะกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายเต็มรูปแบบ ซึ่งแน่นอนการเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา ในข้อมูลที่เราดูกันก็มีคนตั้งข้อสังเกตเรื่อง แรงจูงใจทางการเมืองบ้าง หรือความกังวลเรื่องตลาดเรื่องผู้ประกอบการรายย่อยบ้าง
ครับ ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไป
ใช่ค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้คือ ทุกฝ่ายเลยค่ะ ทั้งผู้ประกอบการทั้งประชาชนทั่วไป คงต้องระมัดระวังตัวมากๆ แล้วก็ติดตามข่าวสารกฎระเบียบต่างๆ อย่างใกล้ชิดเลยในช่วงนี้
ครับผมสรุปง่ายๆก็คือ สถานการณ์กัญชาในไทยกำลังจะกลับเข้าสู่โหมดควบคุมอย่างจริงจังอีกครั้ง โดยเน้นไปที่การใช้ทางการแพทย์เป็นหลัก ใครที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนทำธุรกิจ หรือว่าคนที่อาจจะต้องใช้เพื่อการรักษา ก็ต้องตามกฎเกณฑ์ใหม่ๆให้ทัน แล้วก็ปรับตัวกันไปนะครับ
ค่ะ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
การที่นโยบายมันเปลี่ยนเร็ว กลับไปกลับมา แล้วก็ดูเหมือนจะกลับไปควบคุมเข้มงวดขนาดนี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อมุมมองของสังคมไทยที่มีต่อกัญชาในระยะยาว ยังไงบ้าง แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันจะกระทบต่อการเข้าถึงกัญชาทางการแพทย์จริง ๆ ของผู้ป่วยที่เขาจำเป็นต้องใช้เนี่ย มากน้อยแค่ไหนในอนาคต อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจและสำคัญมากๆจริง ๆ ครับ ต้องติดตามกันต่อไป ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ